อ่ะ เดี๋ยว มาชมกันเลยแล้วกันครับ ทั้งคลิปวิดีโอก็ไม่เชื่อกัน ลงในสนามก็ไม่เชื่อกัน ไลฟ์สดไปเมื่อคืนก็ยังไม่จบกันสักที อ่าวันนี้ ผมลองให้ดูสดๆอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ step แรกไม่มีอะไรเลยกับโปรแกรมการ reflash กล่องตัวใหม่ของผม รถเดิมนะครับ ครบทุกอย่างนะครับ ครบทุกอย่างพร้อม โหเยอะอะของทุกอย่างเต็มลำ ล้อใหญ่ยางหนาอ่ะไปดูกันอ่ะไปดู อ่ะไม่มีอะไรเลยนะครับ มีหม้อพัก AZC ใบเดียว หม้อพัก AZC ใบเดียวนะครับ AZC Muffler ล้อยางหนานะครับ ยางหนา ล้อยางหนา สี่ประตูนะครับ รถเป็นตัวสี่ประตู นะครับ เต็มเต็มของเต็มลำนะฮะ ของเต็มลำนะ แต่ผมนั่งคนเดียว นะครับ นะครับ จูนแบบไม่ได้เค้นเหมือนรถแข่งนะอ่ะ จูนแบบให้ลูกค้าใช้งานทุกวัน นะครับ นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวดูเลยนะ ไม่มีถอดเบาะแม้แต่ตัวเดียว หม้อพักไม่ต้องไล่ ไม่ต้องไปลองของสำนักอื่นสามอันสี่อันห้าอัน แล้วมาบอกว่า tuner อยากเลือกว่าหม้อพักอันไหนดีที่สุด หม้อผมไม่ได้เป็นตัวเลือกของของใครนะฮะ ไม่ได้เป็นตัวเลือกของ tuner tuner เจ๋งๆอ่ะ tuner เก่งๆอ่ะ ไม่เคยปฏิเสธท่อผมครับ และ tuner คนนี้มันเทพมาอย่างไหนวะ มันบอกว่า ท่อผมเนี่ยต้องไปคัดเลือกกับท่อยี่ห้ออื่น เก่งมากอะเก่งมากที่สุดในประเทศอะ tuner คนนี้ผมอยากรู้จริงๆที่จะต้องมาเลือกท่อ ใช่ไหม ไม่ต้องเลือกครับ โถ โถคืออะไร โถอะไร โถเหี้ยอะไร โถเยี่ยวเหรอ โถอะไร นะครับ วันนั้นหม้อพักโง่ๆเลยหนึ่งใบ AZC รถไม่มีรื้อเบาะ อ่ะ ไม่ต้องมาคุยเรื่องรื้อไม่รื้อ คันนี้รถ standard ทำให้ลูกค้าแบบนี้เลย นี่คือรถลูกค้าถ้าทำกับผมนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถแข่ง รถบ้าน แล้วคันนี้จูนไม่เค้นนะครับร้อยหกสิบม้าประมาณนั้น ลองดูว่าวิ่งแบบไหนเวลาใช้งานจริง พอไหมสำหรับคุณจับเวลาดู นะครับ พอไหมไปจับเวลาดู นะครับ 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 มาดู จับเวลาดูนะครับศูนย์ถึงร้อย จะเป็นยังไง นะครับ พร้อมยังฮะ ลองเลยนะเดี๋ยวรถมา ไป ดูเข็มเดินดูเข็มเดิน โอ้โห รถสูงสูงยางหนาหนา จบไหม ยังไม่หมดนะยังไหลอีกนะ ยาวไปดิ ยังไหลอีกนะ แต่ว่าติดรถหน้าแล้วนะครับ ติดรถหน้าแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับคันนี้หม้อพักปลาย AZC นะครับ หม้อพักปลาย AZC ใบเดียว นะครับ ใครจะชอบท่อผมก็ใส่ ท่อผมไม่เคยเป็นตัวเลือกของใครนะครับมั่นใจก็มา เมื่อกี้ออกตัวไม่ดีไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมลองออกตัวจับศูนย์ร้อยดูอีกทีนะครับ นะครับ ลองดูนะฮะ เดี๋ยวขอเกียร์ S กันเที่ยวนี้ ลองดูนะครับ ไป อ่าดีขึ้น โอเคไหมครับ ศูนย์ร้อยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะว่ารถคันนี้ บ้านพอไหม ไม่ต้องมาเกี่ยงนะครับเบาไม่เบาหรือไม่รื้อ เปิดให้ดูเลยว่าบ้านไหมอ่ะ ดูคันนี้ครับ อ่ะ เต็มลำของจริงนะครับ เลิกแขวะเลิกไอ้นี่กันนาทีผมไม่อยากไปโดดร่วมวงด้วยนะครับทุกคนก็ นะแล้วเลิกพูดเรื่องไอ้น้ำนงน้ำหนักกันได้แล้วนะว่าผมรื้อบงรื้อเบาะนะ คันนี้ไม่รื้ออะไรนะฮะ อ่ะ เฮ็ดแม่เอาสัมภาระเต็มรถพอปะ พอปะ พอนะ โอเคปะ โอเคปะ นะครับ โอเคปะ ยางหนาๆด้วยอ่ะ หมอพักไป เอส ซี ที่มึงบอกว่าไม่ดีอ่ะ อ่ะมานะครับแหม tuner บอกต้องเลือกท่อ ผมไม่ติดอะไรหรอกครับ ทุกคนผมก็มองเป็นพวกหมดแหละ แต่มาบอกว่า tuner อยากจะเลือกว่าท่อไหนดีที่สุด พูดแล้วแม่งขึ้นว่ะ เปลี่ยน tuner ง่ายกว่าเปล่า เปลี่ยน tuner ง่ายกว่าเปล่า ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวขอพูดหน่อยแล้วกันจริง พอพูดแล้วมันจี๊ดเข้าไปในหัว tuner อยากลองว่าท่ออะไรดีที่สุด ท่อผมอ่ะ tuner คนไหนก็จูนได้ นะครับ แล้วอู่ผมจะเป็นอู่เดียวที่ไม่ใช้ tuner หรือโปรแกรมซ้ำกับอู่อื่น นะจริงๆ ผมใจเย็นอยู่แล้วผมรักทุกคนนะครับทุกคนก็คือเพื่อนพี่น้องในวงการทั้งหมด ผมจะไม่พูดเรื่องซิตี้แล้วนะจะไม่แขวะใคร ไม่ไปยุ่งกับดราม่าใครใครอีกแล้วนะครับ จะไม่ยุ่งอีกแล้วนะครับวันนี้ผมลองให้ดูนะรถบ้านวิ่งแบบนี้แล้วคันนี้นะ สี่ประตูเต็มลำของเต็มลำ นะครับ ถ้าคันนี้ วิ่ง quarter mile ไม่ได้เลขสิบสี่นะครับ เจ้าของรถนะเอาหัวแม่โป้งตีนกลมๆนะยัดปากผมเลย นะครับรถเต็มลำคันนี้นะครับ แบบนี้ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีหม้อพักปลายใบเดียว วิ่ง quarter mile ไม่ได้สิบสี่นะ เอาหัวแม่ตีนเจ้าของรถแย่ปากผมเลย นะครับ นะครับผมบอกเลย นะครับ จริงๆ สิบห้าศูนย์การันตีสิบสี่มีแน่นอน แบบไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยครับผมพูดเลย นะ ผมลองให้ดูนะครับทุก step สนามผมลองให้ดูแล้วนะครับ ว่ารถโอเคผมจูนเค้นหน่อยไปวิ่งในสนามวิ่งยังไง รถถนน จูนแบบไม่เค้นมากวิ่งยังไง แบบนี้นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาผมเข้าไปเกี่ยวกับละครเรื่องไหนก็ตามผมไม่ยุ่งนะครับ ทุกคนผมรักหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือเพื่อนพ้องในวงการนะครับผมให้ใจทุกคนก่อนเสมอฟังผมไว้ตรงนี้เลยนะครับผมให้ใจก่อนเสมอผมไม่อยากทำรถแข่งกับใครด้วยซ้ำ ผมอยากให้สินค้าของผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในอู่เพื่อนๆทุกคนน้องๆพี่ๆทุกคน ผมจะได้อยู่เฉยๆทำมาหาแดกโดยที่ไม่ต้องไปทำรถแข่งกับใครแค่ทำของดีๆป้อนให้พวกคุณนะครับ แต่ในเมื่อพวกคุณไม่สนใจผม ไม่เอาผมเป็นพวก เห็นท่อผมเป็นของกระจอกงอกง่อยนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับ ไม่เป็นไร ผมบอกเลยผมพูดสองครั้งสามครั้งแล้วเว้ยแต่ก็แบบ ไม่ได้รับการตอบรับอะไร นะครับ เสียความรู้สึกพูดจริง เสียความรู้สึก นะครับโอเคนะ นะครับ ลองดูลองดูครับลองดู นะครับตามนี้จบนะครับคันนี้ ไปลงสนามสิบสี่แน่นอน วิ่งถนนอย่างที่เห็นชัดเจนรถเต็มลำนะครับ โอเคนะ จบอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้จูนไปสามคันนะครับ เฟี้ยวแน่นอน อ่ะ เจ้าของรถเอาไปสัก สิบสี่เก้าไหม
ได้ครับนะ
ไป สิบสี่เก้าต้องมี ขำๆป่ะ
ชั่วโมงนี้
รถเต็มลำนะเมื่อกี้ลองเต็มลำดูไลฟ์เปล่า
ดูครับ
สองสามอะต้องมีอะเฮ้ยแต่ว่าพี่ตอนรอบไปปลายอะ เห็นเราดูคุยแล้วดูกลัวๆพี่เอาน้ำมันยังหนาๆอยู่นะเอาแบบไม่ได้ไม่ได้ดันมากดันได้ประมาณสัก หกตัวเจ็ดตัวยังได้อยู่แต่ว่าลองขี่ดูก่อน ไว้วันไหนจะไปสนามเนี่ยก็มันใส่ไฟมันแบบแรงๆหน่อยเออได้มันขยับอีกแต่เนี้ยท่าเนี้ยสิบสี่มีแน่นอนสิบสี่เท่าไหร่แค่นั้นเอง สิบสี่เท่าไหร่เท่านั้นเอง นะครับ ส่งงานลูกค้าเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาจัดส่งคันนี้นะคันนี้เหลืออะไรรู้ป่ะ เหลืออะไรรู้ป่ะ เหลือแม่งไม่ซิ่งว่ะ รถแม่งไม่สวยอ่ะ เห็นแล้วหงุดหงิดหัวใจมากเลย เดี๋ยวหาปั่นให้ทำสวยก่อน แรงอย่างเดียวไม่ได้มันต้องสวยด้วยถามว่าแรงไหมมันก็วิ่งดีอะอย่าไปคุยว่าแรงนะ เอาวิ่งดีกว่าที่ทำเคยทำมาแล้วกัน นะ โอเคนะ แค่นี้นะครับรู้เรื่องบ๊ายบาย สวัสดีจูบุย